นิทานเรื่อง นายพรานและสิงโต นายพรานกลุ่มหนึ่ง ออกไปล่าสัตว์ตามปกติ พวกเขาเห็นสิงโตแม่ลูกคู่หนึ่ง กำลังเดินมา เหล่านายพรานจึงพนันกันว่า ใครจะล่าสัตว์เก่งกว่ากัน นายพรานคนหนึ่ง อยากแสดงความสามารถ ในการยิงธนูให้เพื่อนดู เขาจึงพูดว่า เดี๋ยวพวกเจ้าดูนะ ข้าจะยิงสิงโต แม่ลูกคู่นั้น ให้ตายพร้อมกันเลย หลังจากพูดจบ เขาก็ง้างคันธนู และปล่อยลูกธนูเข้าใส่สิงโตสองแม่ลูกทันที หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆ แม่สิงโต ที่กำลังจะสิ้นใจ จึงพูดกับนายพรานว่า เหตุใดเจ้าต้องฆ่าข้ากับลูกด้วย นายพรานตอบว่า เพราะข้า ต้องการแสดง ความเก่งกาจ ให้เพื่อนๆดูนะสิ แม่สิงโตจึงย้อนถามกลับไปว่า ถ้ามีสิงโตดุร้ายตัวอื่น มาทำร้ายลูกเมียของเจ้าบ้าง เจ้า จะรู้สึกอย่างไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา นิทานเรื่อง นายพรานกับคนตัดไม้ นายพรานคนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่า และมักพบกับคนตัดไม้อยู่เป็นประจำ และทุกๆครั้ง เขาก็ถามคนตัดไม้ว่า เจ้าเห็นสัตว์ร้ายอย่างหมี หรือเสือผ่านมาแถวนี้บ้างหรือไม่ คนตัดไม้ ก็ชี้ทางให้นายพรานทุกครั้ง แต่เขา ไม่เคยเห็นนายพรานผู้นี้ ล่าสัตว์ ได้แม้แต่ตัวเดียว วันหนึ่ง นายพรานได้เอ่ยถามคนตัดไม้ว่า เจ้าเคยเห็นรอยเท้าสิงโตบ้างไหม ข้าอยากจะลองล่ามันดูสักครั้ง คนตัดไม้จึงตอบว่า ข้าเห็นรอยเท้าของมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ และข้าก็รู้ว่ามันอาศัยอยู่ที่ไหน ข้าจะนำทางท่านไปที่ถ้ำของมัน เมื่อนายพรานได้ยินเช่นนั้น ก็ส่ายหน้าปฏิเสธเป็นการใหญ่ และพูดว่า ข้าคงไม่รบกวนท่านหรอก ข้าเพียงแค่อยากเห็นรอยเท้าของมันให้แน่ใจว่ามันยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขี้ขลาดมักแสดงความกล้าหาญเมื่อภัยยังมาไม่ถึง